มาดูยกแรกนะครับ กับคู่ชิงแชมป์มวยไทยหญิงนานาชาติพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับ น้ำหนักเท่ากันครับ ดูแต่ละคู่ เจอนักชกต่างชาตินี่น้ำหนักเท่ากันครับแต่ส่วนสูงนี่ <laughs> เสียเปรียบเลยครับอืม อย่างคู่ที่ผ่านมาครับ โอ้โหอ้าว
โอ้คู่นี้ดูรูปร่างทั้งคู่ครับดูจากสภาพร่างกายน่าจะฟิตทั้งคู่ครับไม่มีไขมันนะครับดูครับทั้งแดงนะครับเคล็ดย่าแล้วก็ทางด้านน้ำเงินครับแม่ลูกน้ำครับ
ลูกน้ำกอกลมเกลียวครับ ดูธรรมะทแมงดีเหมือนกันครับ มุมแดงนี่ยี่สิบแปดปีน้ำเงินนี่ยี่สิบเจ็ดปีอ้าว นี่ กรรมการพิลาวันการชนะครับสาวสุราษฎร์นี่เป็นทั้งอาจารย์ อืมเป็นทั้งนักมวยแล้วตอนนี้รับอีกหนึ่งบทบาทครับกรรมการ มากความสามารถเลยครับ ต้องส่งเสริมครับอืม อ่าสองนาทีพักสองนาทีครับห้ายก อืมหมัดขวา โอ้ย รูปร่างนี่ แหมนี่ครับ น่ากลัวเลยครับมาอีกแล้วครับ มาอีกคนครับ จาด้าเคทเล่อ่า บางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ครับ สาวออสเตรเลียหมดยกที่หนึ่งครับ
And the round one.
เอาละครับมาดูยกที่สองครับ ไม่นี่ครับค่อยๆเบียดค่อยๆเดินครับ หมูทะลุดุดันเหมือนกันครับลูกน้ำครับแต่โอ้ยแต่ว่าแม่ สูงยาวเหลือเกินครับจาด้าเคทเล่ อ่าสองนาทีพักสองนาทีห้ายก ไม่มีไม่มีหนีแล้วก็ไม่ถอยด้วยกันทั้งคู่ครับกลางเวที เอา ใส่เข้าไปครับใส่เข้าไป สายแข้งขวาครับเจอหมัดขวาคืนครับ อ่าประสบการณ์เยอะเหมือนกันครับสำหรับทางด้านมุมแดง อาจจะเป็นต่อยสมัครเล่นด้วยครับโอ้ย อ้าว แม่หมัดเท้าคอศอกครบเครื่องอ้าวครับยัดไส้ครับ ลูกน้ำครับ ต้องดูว่ายืนระยะยาวๆนี่ ใครดีกว่าครับ คู่ที่ผ่านมาเกมสั้นครับป้องกันแชมป์ไว้ได้ครับ โอ้โหแข้งขวา อืม มาหมัดขวามาครับ เอา อืมเจอแข้งซ้ายคืน อ่ายัง ไม่เร่งด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าออกอาวุธก็ไม่หยุดครับ อ่ายังไปกันแบบเรื่อยๆกรรมการสับมือชกหมดยกที่สองครับมาดูยกที่สามครับ อ่ะ งานนี้ว่ายังไรครับ วัดกันที่การยืนระยะเอา อืม อ่าพยายามจะถีบสกัดครับ อ่าก็ต้องบอกว่ายังไม่ชัดเจนด้วยกันทั้งคู่แหละครับขอแบบเน้นๆชัดเจนนะครับอืม อ้าวพยายาม อีกคนก็พยายามจะแม่อาศัยความรวดเร็วครับ สำหรับทางด้านมุมแดง อืม อ้าวครับแข้งขวาวงใน อืม นี่ครับสับมือชกกับพิลาวัน อ้าวซ้ายครับอืมเจเล่ อ่า เจด้าครับเจด้าแคทเล่ หมุยหมัดมาแล้วแข้งซ้ายมาครับ แม่สไตล์ฝีมือครับสำหรับทางด้านเจด้าเอาครับแข้งซ้ายเอาเสียบมาเสียบมา อืม มาช็อตนี้ถือว่าทำดีนะครับ อ้าว พยายามจะสับด้วยศอก อืม อ่าช่วงปลายยกที่สามครับขยันกันนิดนึงแหละครับ นี่ โอ้โหคุณมาฉันคืนครับ อืมเอาวงในเสียบมา อืมเสียบคืนครับ หมดยกที่สามครับยกที่สี่ครับ วัดกันที่อันสี่เลยครับ ต้องบอกวัดกันที่อันสี่ครับต่างคนต่างเร่งเอาวงในครับ อืมล็อกแล้วเสียบครับ อ้าว อืม วัดกันที่ยกนี้แหละครับ อ่า อืม พยายามจะลุ้นวงในครับ สำหรับทางด้านมุมน้ำเงินเอาเจอเข้าคืน จะเป็นจาด้าหรือว่าลูกน้ำครับ อ่า อืม เอาซ้ายมาครับพยายามจะโอ้เจอขวางขวางเสียบมาเสียบคืนเสียบมา อืม เอาละครับยกนี้นี่ อืม มาแบบบูทะลุดุดันแล้วครับลูกน้ำครับ โอ้เจอแยบ อ่าวงในวงในพยายามจะเน้นที่วงในครับ อ่า ตีช็อตนี้นี่เสียงเชียร์ดังเลยครับลูกน้ำครับอ้าวเจอแข้งซ้ายครับ อืม อ้าวซ้ายอ่าวงในนอกของไอในของยูครับอืม เวทนอกของไอในของยู อ่าขยับ อืม อ้าวหมัดขวาทั้งคู่ครับ หมดยกที่สี่ครับ
And the round four.
ใครจะเข้าป้ายครับต้องบอกว่าใครจะเข้าป้าย อ้าวเสียบมา อืม เชียร์กันสนุกไปเลยครับ เชียร์กันสนุกไปเลยเอา อืม อ่ะ เดี๋ยวก็รู้ครับใครจะคว้าแชมป์ไปครองครับ อืมเจอแข้งขวาครับเอา ขยับหมัดมา อืมแข้งซ้ายครับ แม่มียับ อ้าวเสียบมาคืนด้วยแข้งครับ อืมนอกกับในครับนอกของไอในของยู ต้องบอกว่านอกกับในครับ ได้คนละอย่าง อ่า อื อ้าวประสานแข้งครับ แข้งขวามาเสียบมา นวลเนียนวลเนียครับอ้าว ปีเร่งกองรัวครับ
เอาละครับในช่วงปลายยกครับแม่ก็บอกว่าคู่นี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินอีกแล้วครับ มั่นใจทั้งคู่ครับ แต่ว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้หยุดนะครับมั่นใจแบบมวยต่างชาติที่ต้องใส่ตลอดครับอยู่ที่อาวุธสุดท้ายครับ เอาละครับโยมครับ แม่ แชมป์จะไปที่ออสเตรเลียหรือจะอยู่ที่ประเทศไทยก็มาอีกไม่เกินสักสี่ยี่สิบวิข้างหน้าแหละครับ And the final round and the round five เอาละครับมาดูผลชี้ขาดอย่างเป็นทางการนะครับ
Ladies and gentlemen, after five rounds is action, and the referee, Pricha Chankit, with the red corner, forty-nine, and blue corner, forty-eight. And the second referee, Sopon Man Mile, give the red corner, forty-eight, and blue corner, forty-nine. On the last referee, Yasat Konrian, give the red corner forty-nine and blue corner forty-eight, and the champion, red corner.
เอาละครับชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงครับ
พี่หนุ่มก็ได้ครับพี่หนุ่มสมนึกพัฒบุรีครับ รบกวนนิดนึง ให้เกียรติขึ้นคาดเข็มขัดให้กับแชมเปี้ยนนะครับ
ครับก็ได้รับเกียรติจากสมรสแม่ใหญ่นะครับ
เฉือนไปสองต่อหนึ่งเสียงครับวุดวิด Congratulations again for the champion from Australia, Cheda Ketley. Aussie, Aussie, Aussie! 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 Aussie, Aussie, Aussie!
ย